โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ก็นะครับ1 ทุ่มนะฮะตรงนะฮะวันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์นะครับศุกร์สุดสัปดาห์ ในวันที่2 เมษายนนะครับ2564 เดือนแห่งความร้อนนะฮะก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับก็เป็นวันศุกร์ แห่งชาติใช่ไหมครับศุกร์สบายๆก็มารบกวนท่านในเวลา1 ทุ่มนะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์ข้อสอบกันนะครับไม่ได้มากมายอะไรครับประมาณสัก10ข้อ นะประมาณสัก10ข้อนะฮะท่านใดที่ว่างนะครับก็มาฟัง การวิเคราะห์ข้อสอบกันนะครับในวันนี้จะเป็นในเรื่องของ แนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะฮะพ.ศ. 2539นะครับ ก็ถือว่า ช่วง1 ทุ่มนะครับก็ได้มา วิเคราะห์ข้อสอบกันนะครับ ก็สามารถทักทายกันได้นะครับสวัสดีครับท่านรอง เย็นดี <laughs> จะเรียกรองสายลมเรื่อยเลยสวัสดีครับพร้อมนะคะโอเคสวัสดีครับท่านอานัท สวัสดีครับท่านรองยินดีสวัสดีครับท่านรองท่านอานัทสวัสดีครับท่าน นุรวณีนะครับ สวัสดีครับท่านพชนาถนะหนุ่มตลอดกาล แน่นอนครับชื่อหนุ่ม <laughs> สวัสดีครับท่านรองอเนกนะครับโอเค มารายงานตัวนะครับเยี่ยมครับ คนขยันแห่งปีเลยนะครับนี่สุดยอดสุดยอดของความขยันอ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับท่านสลินยาสวัสดีครับท่านจักรพันธ์ สวัสดีครับมิสเตอร์นิวัฒน์นะครับโอเคนะครับโอเคนะวันนี้ก็เอาเบาๆนะครับ10ข้อเพราะว่าเป็นวันศุกร์นะครับท่านก็น่าจะ ได้ ได้พักผ่อนอยู่กับบ้านนะครับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะครับ อะไรนะ พิมพ์ อะไร พิมพ์ฤทัยนะครับ พิมพ์ฤทัยนะครับพิมพ์ฤทัย ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะแล้วฟังจากไหนฟังจากมือถือในรถใช่ไหมครับโอเคเดินทางปลอดภัยนะโอเคนะครับ โอเคนะฮะขับรถด้วยความปลอดภัยเห็นว่า ด่านเขาจะกลับมาตั้งด่านกันอีกแล้วนะครับก็ เป็นด่าน ยุคใหม่นะฮะเป็นด่านยุคใหม่ มี หลักการหลักเกณฑ์อะไรมากมายนะฮะในเรื่องของด่านตำรวจเริ่ม จะกลับเข้ามาตั้งด่านกันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับท่านนายนานะครับ สวัสดีนะครับโอเคครับ โอเคนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาท่านเดี๋ยวยังไงเราไปวิเคราะห์ข้อสอบกันดีกว่านะครับวันนี้เป็นแนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะฮะโอเคครับ ไปถ้าพร้อมแล้วขอ คนละ1ไลค์แล้วกันเนาะนะขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วขอคนละ1ไลค์เดี๋ยวผมดูก่อน ไลค์ขึ้นไง ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไม ไม่ขึ้น ดูตรงไหนนะ ปึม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 แป๊บหนึ่งนะครับ โทรศัพท์ผมเป็นอะไรเนี่ย มาละโอเคครับ โอเค เห็นนะครับ เรามาดูนะฮะ เดี๋ยวไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ โอเคครับเรามาดูใน แนวข้อสอบนี้นะครับแนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับพ.ศ. 239แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะฮะ วันนี้สัก10ข้อเบาๆนะครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์ก็คงจะไม่รบกวนท่านมากนะครับ สวัสดีครับท่านผอ.ครับวันนี้ขออนุญาตเชิญทานข้าวครับหมกเขียดนาว้าเป็นตาแซ่บเถอะล่ะหมกเขียดนาวะตี ท่านทศพรทำเองหรือเปล่าฮะทำกับข้าวเก่งเหมือนกันนะครับนี่ทำเองเหมือนกันนะน่าจะทำเองนะฮะ โอเคข้อ1นะครับ ผู้ที่ทำการพิจารณาทางการปกครองนะทางปกครองโทษทีผู้พิจารณา ทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้คือข้อใดนะหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะ มาพิจารณาทางปกครองได้นะครับคือข้อใด นะ ในตรงนี้นะครับอันนี้น่าจะอยู่ในมาตรา นะแล้วถ้าเราข้อมาตราวิเคราะห์มาตราเนี่ยน่าจะอยู่ในมาตรา13ไหมนะครับประมาณมาตรา13นะครับเป็นมาตราที่ออกข้อสอบบ่อยนะฮะมาตรา13นะครับ มาตรา13ก็บอกว่า เจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับจะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้วงเล็บ1เป็นคู่กรณีเองนะครับนะเป็นคู่กรณีเองจะมาพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะถ้ามาได้เนี่ยก็ จะพิจารณาเข้าข้างตัวเองแน่นอนอะไรเงี้ยใช่ไหม วงเล็บ2เป็นคู่มั่นหรือคู่สมรสของคู่กรณีนะครับ วงเล็บ3เป็นญาติของคู่กรณีก็คือเป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดหรือเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องนับได้เพียงภายใน3ชั้น หรือเป็นญาติเกี่ยวพันกันทางแต่งงานนับได้เพียง2ชั้นนะครับนี่คือญาตินะฮะ วงเล็บ4คือเป็นหรือเคยเป็นผู้แทน โดยชอบธรรมหรือผู้พิทักษ์หรือผู้แทนหรือตัวแทนของคู่กรณีนะฮะ วงเล็บ5เป็นเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้ หรือว่านายจ้างของคู่กรณีนะฮะวงเล็บ6ก็คือกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงอันนี้ จะเข้ามาพิจารณาทางปกครองไม่ได้เพราะนั้นตอบงองูนะครับถูกทุกข้อ นะครับสวัสดีครับท่านนาฬิกาทรายนะครับ ไม่เป็นไรมาช้าดีกว่าไม่มานะครับ ข้อ2นะครับ ที่ประชุมมีมติให้กรรมการผู้ถูกคัดค้านปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ต้องมีคะแนนเสียงเท่าใดของกรรมการที่ถูกคัดค้าน ก็ให้กรรมการเนี่ยผู้นั้น ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะครับปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ นะ ที่ประชุมมีมติให้กรรมการผู้ถูกคัดค้านปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ต้องมีคะแนนเสียงเท่าใดของกรรมการที่ไม่ถูกคัดค้านนะในกรณีที่กรรมการผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ นะครับ สวัสดีค่ะหมวยเล็กนะครับสวัสดีครับท่าน วลัยลักษณ์นะครับ ช่วงนี้งานเยอะมากค่ะโอเคสู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆข้อ2นะครับอันนี้นะครับจะต้องตอบว่าไม่น้อยกว่า2ใน3นะครับไม่น้อยกว่า2ใน3ถ้าที่ประชุมมีมติให้กรรมการผู้ถูกคัดค้านปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จะต้องมีคะแนนเสียงนะครับไม่น้อยกว่า2ใน3นะฮะ2ใน3 ของกรรมการที่ถูกคัดค้านนะ แล้วก็ให้กรรมการผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ มติดังกล่าวให้กระทำโดยวิธีการลงคะแนนลับ ให้เป็นที่สุด อันนี้จะอยู่ในมาตรา 15 นะครับในมาตรา 15 ข้อ 3 นะครับในกรณีที่มีการยื่นคำขอ หลายคำขอนะฮะ ยื่นหลายคำขอนั้นมีข้อความในทำนองเดียวกันสามารถที่จะระบุบุคคลใดเป็นตัวแทนร่วมได้ในกรณีเช่นนี้ต้องมีผู้ลงชื่อร่วมกันเกินกว่ากี่คน นะพูดง่ายๆว่าในกรณีที่มีการยื่นคำขอมันเป็น หลายคำขอนั้นแต่ไอ้หลายคำขอนั้นเนี่ย มันอยู่ในทำนองเดียวกันนะครับอยู่ในทำนองเดียวกันอยู่ในเนื้อหาเดียวกันข้อความเดียวกันสามารถที่จะระบุบุคคลใดเป็นตัวแทนร่วมได้ในกรณีเช่นนี้ต้องมีผู้ลงชื่อเนี่ยร่วมกันกว่ากี่คน นะครับ อันนี้น่าจะอยู่ในมาตรา 25 นะครับมาตรา 25 นะ มาตรา 25 เขาก็บอกว่าในกรณีที่มีการยื่นคำขอโดยผู้ลงชื่อร่วมกันเกิน5โทษทีนะเกิน50คนนะครับเกิน50คน สวัสดีครับท่านประจันสวัสดีครับท่านจักรพันธ์ มาสายมาสายไม่เป็นไรครับ50คนนะครับในมาตรา 25 เขาบอกว่าในกรณีที่มีการยื่นคำขอโดยมีผู้ลงชื่อร่วมกันเกิน50คนหรือมีคู่กรณีเกิน50คนยื่นคำขอที่มีข้อความอย่างเดียวกันหรือในทำนองเดียวกันถ้าในคำขอมีการระบุให้บุคคลใดเป็นตัวแทนของบุคคลดังกล่าวหรือมีข้อความเป็น ปริยายให้เข้าใจได้เช่นนั้นก็ให้ถือว่าผู้ถูกระบุชื่อดังกล่าวเป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีเหล่านั้นนะครับ50คน ต่อไปข้อ4นะครับข้อ4คำสั่งทางปกครองของคณะกรรมการนั้น คู่กรณีมีสิทธิ์โต้แย้งต่อคณะกรรมการวินิจฉัย ร้องทุกข์ได้ภายในกี่วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่ง อันนี้ จะอยู่ใน มาตรา 48 นะครับมาตรา 48 นะครับมาตรา 48 คำสั่งทางปกครองข้อนี้ตอบ 90 วันนะครับ คำสั่งทางปกครองของบรรดาคณะกรรมการต่างๆไม่ว่าจะจัดตั้งขึ้นตามกฎหมายหรือไม่ให้คู่กรณีมีสิทธิโต้แย้งต่อคณะกรรมการ วินิจฉัยข้อมูล โทษทีฮะวินิจฉัยร้องทุกข์ตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้ทั้งปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายภายใน 90 วันนะครับภายใน 90 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนั้นแต่ถ้ากรรมการดังกล่าวเป็นกรรมการวินิจฉัยพิพาทสิทธิการอุทธรณ์และกำหนดเวลาอุทธรณ์ให้เป็นไปตามที่ บัญญัติไว้ในกฎหมายด้วยนะครับ ต่อไปข้อ 5 นะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนะฮะมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนความเสียหายซึ่งต้องรอค่าทดแทนภายในระยะเวลาใดนับแต่ได้รับแจ้งจากการเพิกถอน นะครับ อันนี้น่าจะอยู่ใน มาตรา <coughs> มาตรา 52 นะครับมาตรา 52 มาตรานี้นะครับข้อนี้ตอบ180 วันนะครับ180 วันเขาบอกว่า คำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้แต่ผู้ได้รับผลกระทบ จากการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองดังกล่าว มีสิทธิ์ ได้รับค่าทดแทนความเสียหายเนื่องจากความเชื่อโดยสุจริต นะโดย ความที่คงอยู่ของคำสั่งทางปกครองได้แต่ต้องรอขอค่าทดแทนภายใน180วันนะครับนับแต่ได้รับแจ้งให้ทราบถึงการเพิกถอนนั้นนะครับ ข้อ 6 นะครับคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำ แล้วผู้อยู่ใต้โทษทีฮะผู้อยู่ในบังคับ ของคำสั่งทางปกครองฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติ ตามหน้าที่ จะดำเนินการ ด้วยตนเองและต้องชดใช้เงินเพิ่มให้แก่เจ้าหน้าที่นะครับ คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำแล้วมีผู้คุมขังผู้บังคับ ของคำสั่งทางปกครองนะครับฝ่าฝืนหรือ ไม่มี หรือไม่ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการด้วยตนเองและต้องชดใช้เงินเพิ่มให้แก่เจ้าหน้าที่ร้อยละ 25% ต่อปีนะครับ25%ต่อปีนะฮะ ข้อ7จากข้อ6อาจมีการชำระค่าปรับทางปกครองในอัตราไม่เกินเท่าใดต่อวัน จากข้อ6นะครับนะจากข้อ6เนี่ยอาจมีการชำระค่าปรับทางปกครองเนี่ยในอัตราไม่เกินเท่าใดต่อวัน ข้อนี้นะครับข้อนี้เป็นไงฮะ มาตรา58จากข้อ6นะครับอาจมีชำระค่าปรับทางปกครองนะครับทางปกครอง โอเคครับข้อนี้นะฮะ ในข้อ7นะครับการ ไม่ใช่ข้อ7หรอข้อ7เนาะคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นการกระทำถ้าผู้บังคับอยู่ใต้บังคับบัญชาคำสั่งทางปกครองหรือ จากเดิมเนี่ยครับจากเดิมเนี่ยมันเคยเป็น 20,000 นะครับแต่ปัจจุบันนี้เป็น 50,000 นะครับเป็น 50,000 นะเดิมอันนี้ของเดิม นะครับอันนี้ของใหม่ โอเค ข้อ8นะครับ การแจ้ง คำสั่งทางปกครองโดยวิธีการส่งไปรษณีย์ตอบรับให้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อครบ กำหนดกี่วันนับแต่วันส่ง ทั้งในกรณีภายในประเทศและต่างประเทศ การแจ้งนะครับโดยวิธีการส่งทางไปรษณีย์ตอบรับให้ถือว่าการได้รับแจ้งเมื่อครบกำหนด7วันนะครับ นับแต่วันที่ส่งสำหรับกรณีภายในประเทศนะครับ7วัน ส่วนในกรณี15วันนับแต่วันที่ส่งสำหรับกรณีส่งไปยังต่างประเทศเพราะนั้นคอควายนะครับ ใน7นะครับนอก15นะครับใน7นอก15 ข้อ9นะครับข้อ9ในการนัดการประชุมต้องแจ้งให้คณะกรรมการทุกคนทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่ากี่วัน ในการนัดประชุมนะครับต้องแจ้งให้คณะกรรมการทุกคนทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่ากี่วันนะครับอันนี้จะอยู่ในนะฮะ เขาบอกว่าในการนัดประชุมนะครับต้องทำเป็นหนังสือและแจ้งให้กรรมการทุกคนทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันนะครับไม่น้อยกว่า3วันนะฮะ เว้นแต่กรรมการนั้นจะได้ทราบการบอกนัดในที่ประชุมแล้วกรณีดังกล่าวนี้ทำหนังสือแจ้งนัดเฉพาะกรรมการที่ไม่ได้มาประชุมก็ได้นะครับโอเค3วัน3วันนะฮะ ข้อ10นะครับ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539ฉบับนี้นะฮะคือใครนะฉบับแรกเลย2539นี่คือใคร มา ก็คือนายบรรหารศิลปะอาชานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับ โอเค นะก็ อันนี้ก็วันนี้10ข้อนะครับก็สบายๆนะครับรบกวนท่านเท่านี้นะมาวิเคราะห์ข้อสอบกัน10ข้อในเรื่องของพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับวันนี้วันศุกร์ ก็คงจะได้อยู่กับ ครอบครัวนะครับแล้วก็พักผ่อนนะครับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ เผอิญผมก็มีอบรม DLTV นะครับก็วันละเล็กวันละน้อยนะครับ10ข้อ20ข้อแล้วแต่นะครับเราก็มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็อาจจะมาทุกวันนะครับมาทุกวันถ้าไม่ติดธุระอะไรเราก็สม่ำเสมอทุกๆวันนะครับอย่างที่ผมบอกท่านเสมอว่า เก่งไม่กลัวนะครับเก่งไม่กลัวกลัวขยันขยันไม่กลัวเนี่ยกลัวสม่ำเสมอนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้นะฮะ 1 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับแล้วมีอะไรมาวิเคราะห์กันมาวิเคราะห์ข้อสอบกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับโอเคครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปทานข้าวนะผมก็จะขออนุญาต <laughs> ไปหาน้ำดื่มเหมือนกันอากาศร้อนมากเลยนะครับโอเคครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ